ก็มีเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆมาฝากทุกคนนะคะ เป็นมิตซูค่ะ มิตซู เนี่ยค่ะ ช่างใหญ่เขาก็ จะผ่าแบบนี้ค่ะ นี่ผ่าเอาหินเจียผ่าหรือเลื่อยตะเหล็กตัดก็ได้ค่ะ เพราะว่าถ้าไม่ผ่าแบบนี้เวลาเอาออก เพราะว่าเหล็กอันนี้มันไม่มีรูค่ะ เหล็กอันนี้มันไม่มีรูก็ไม่สามารถที่จะต่อได้ ก็ต้องทำแบบนี้ค่ะ ก็ต้องทำให้ลูกค้าปิดงานให้ได้นะคะ ก็หาวิธีไหนก็ได้ แล้วแต่ ใครจะเอาออกแบบไหนก็ได้ แต่เหล็กอันนี้คือ เอ่อ มันไม่มีรูต่อ ต้องผ่าค่ะ ผ่าแล้วก็เคาะออก ค่อยๆเคาะออกนะคะ ไม่งั้นก็ จะพัง เหล็กมันก็จะหลุดออกมา มันก็ไม่สามารถที่จะพันได้ เพราะว่าเหล็กมิซูมันหายาก มันหายากมากค่ะ เนี่ยค่ะ ช่างใหญ่ก็จะทำแบบนี้ แล้วพอเราไปประกอบมันก็จะใช้งานได้ปกติเหมือนเดิมนะคะ เพราะว่าเนี่ยต้องหาวิธีการทำยังไงก็ได้ ที่มันจะเอาออกแบบเหล็กไม่แตก แล้วก็เอาออกมาพันให้ได้ อย่างเงี้ยค่ะ ก็ทำให้ลูกค้าปิดงานได้นะคะ ถ้าเขาออกมาเลยเนี่ย มันก็จะออกมาเป็นชั้นๆ หลุดออกมาเป็นชั้นๆเลยนะคะ อันนี้ก็รอยลูกค้าเขาคงจะตอกออกแล้ว แต่ตอนนี้มันออกไม่ได้ค่ะ ก็เลยถ้าบอกถ้าเป็นเหล็กแบบนี้ค่ะ ก็จะบอกลูกค้าส่งมาเลย เดี๋ยวเอาออกเองนะคะ ก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่ อุดหนุนช่างใหญ่สายลมนะจ๊ะ อ้าว ลูกค้า มาทดลองให้ดูนะคะ ลูกค้าส่งแต่ ฝาหลังกับมอเตอร์มานะคะ แล้วลูกค้าบอกว่าเปลี่ยนบูชแล้วเอ่อลูกค้าเปลี่ยนบูชไม่แน่นนะคะ ช่างใหญ่แก้ไขให้แล้วนะจ๊ะ อันนี้ใช้งานได้ปกตินะคะ ก็จะเป็น สีขาวไฟ สีเทาหนึ่ง สีเหลืองสอง สีแดงสามนะคะ อันนี้เรียบร้อยแล้วเนี่ยช่างใหญ่แก้ไขให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ลูกค้าบอกเปลี่ยนบูชมามันไม่แน่นค่ะเอ่อมอเตอร์ทุกตัวถ้าเปลี่ยนบูชนะคะ ต้องไม่ให้มันขยับได้นะคะ ถ้าขยับได้ก็คือมันก็ใช้งานได้ไม่นานนะคะ บูชมันก็จะเด้งขึ้นมา ถ้ายิ่งมิตซูนะคะ มิตซูก็คือต้องทำให้มันแน่นค่ะ ไม่ให้มันขยับได้นะคะ แล้วก็ตั้งแกนตั้งศูนย์อะไรให้มันตรงๆนะคะ มันถึงจะสามารถใช้งานได้นะคะ อันนี้ก็เรียบร้อยแล้ว ช่างใหญ่จับแล้วนะคะ มันไม่ดูดนะคะ ทดลองให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็กลับไปใช้ต่อใช้งานได้เลยนะคะ อันนี้ใส่ไฟออกหน้านะคะ ใช้ ซี หนึ่งจุดห้า ก็พอค่ะ ใช้ ซี หนึ่งจุดห้า นะคะ เดี๋ยวแม่ค้าจะเขียนสีกลับไปให้นะจ๊ะลูกค้า ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่ไว้ใจฝีมือช่างใหญ่สายลมนะจ๊ะ เงียบนะคะ เงียบ เงียบนิ่มนะคะ หมุนถูกทาง เงียบนิ่มนะจ๊ะ เวลาเปลี่ยนบูชข้างหน้าก็ให้มันแน่นๆนะคะ ถ้าไม่แน่นมันก็ใช้งานไม่ได้นะจ๊ะ มิตซูจ้า
มา test คอยล์มอเตอร์ส่งไปพันกับ สายลมอิเล็กทรอนิกส์ครับ ประกอบ เรียบร้อย test ก่อนประกอบเข้าเครื่องครับ ต่อสายเรียบร้อย เปิดสวิตช์เปิดสวิตช์ เปิดเบอร์หนึ่ง หมุนปกติครับ กินกระแสอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งหนึ่งหนึ่ง ไฟโหลดไม่ติด เบอร์สองครับ กินกระแสอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งหนึ่งเก้า ครับ เบอร์สามครับ ปกติครับ ไฟโหลดไม่ติดแสดงว่ามอเตอร์ไม่โหลด ใช้งานได้ปกติ ประกอบเข้าเครื่องได้ครับผม ประกอบเสร็จเรียบร้อยครับ พันมอเตอร์จาก สายลมอิเล็กทรอนิกส์แรงใช้ได้ครับ ใช้งานได้ปกติครับ